สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook และกลุ่มต่างใน Facebook และใน YouTube และ TikTok และใน List Story วันนี้ผมขอนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ปางประทานพรถือเจกันองค์ยืนนะครับแกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติสีแดงกุหลาบเข้มนะครับนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสเทียนนะครับ เห็นไหมครับใบหน้าแดงเลยนะครับ นะครับ นะครับ ตรงชายเสื้อนะครับนะครับ ตรงมือนะครับ ตรงจมูกหน้านะครับ ชัดเจนนะครับ ไม่ทึบตันนะครับ สีสวยมากนะครับ เป็นสีแดงกุหลาบเข้มเกลือนะครับเกลือนเลื่อนเลื่อนนกนะครับ น้ำหนักองค์นี้หนักถึงนะครับ สี่สิบ จุดศูนย์ห้า กะรัตนะครับ ถือว่าเป็นองค์ใหญ่นะครับ เพราะเป็นทับทิมธรรมชาติที่สีแดงเข้มหายากนะครับ เรียนรู้ชมนะครับ ทับทิมนี่นะครับ ในตำราต่างๆทั่วโลกได้เขียนถึงสรรพคุณคุณประโยชน์ไว้นะครับรวมทั้งในตำราประเทศไทยนะครับ ว่าท่านผู้ใดได้พลอยทับทิมนะครับ ขอให้เป็นของแท้มาเสริมบารมีนะครับ จะมีสิ่งดีๆนะครับ นะครับ จะเข้าจะเสริมบารมีในสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครบข้อจักรวาลเลยนะครับ เพราะเขาเป็นราชาแห่งพลอยนะครับ เขาถึงมีสรรพคุณคุณประโยชน์มหาศาลนะครับ ผมอธิบายสั้นๆนะครับนะครับ และข้อสำคัญองค์นี้นะครับ เป็นทับทิมธรรมชาติที่ไม่ผ่านความร้อนมีความพิเศษอีกอย่าง คือมีพลังขึ้นแม่เหล็กพลังชีวิตและพลังจักรวาลนะครับนักวิทยาศาสตร์บอกไว้นะครับ พลังชีวิตพลังจักรวาลพลังขึ้นแม่เหล็กของก้อนพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับ จะช่วยให้ระบบร่างกายร้อนเย็นธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟสมบูรณ์ balance นะครับ ก็จะไม่เจ็บปวดได้ง่ายนะครับ เห็นไหมครับพลอยทับทิมนี่นะครับมีสรรพคุณมหาศาลเสริมบารมีและยังช่วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วยังแล้วแล้วมาแก่เป็นเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรถือเจกันนะครับ จะเสริมบารมีทวีคูณนะครับ แล้วองค์นี้ผมให้เชิญถูกๆนะครับนะครับ ผมให้เชิญแค่เอ่อ เอ่อ แปดพัน บาทเองนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับนนาทีทองนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับ ตามแบบองค์นี้ผมไม่เชิญไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับนะครับ ผมเป็นภาวะเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ผมก็เลยให้เชิญถูกๆนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เลยเฉพาะแก่ด้วยราชาพลอยสีแดงกุหลาบเข้มเช่นนี้นะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสเทียนนี่นะครับนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ถูกๆเช่นนี้นะครับนะครับ สนใจก็โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ ท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับนะครับ ถูกมากนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับ สีแดงกุหลาบเข้มเช่นนี้นะครับ เนื้อพลอยสวยงามนะครับ และเรียนผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้ที่แกะด้วยพลอยทับทิมนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้ชมชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกและและใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google การันตีเลยเฉพาะพระปางต่างๆ แกะด้วยราชาพลอยทับทิมธรรมชาติเช่นนี้และทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์แพงๆย่างนะครับนะครับ ผมมีนะครับที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกนะครับไม่ต่ำกว่า หกสิบ องค์อลังการมากนะครับ ผมถ่ายไว้ใน YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไม่ต่ำกว่า แปดร้อย คลิปท่านผู้ชมว่างๆไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตามไม่ต้องเสียเงินนะครับรับประกันนะครับ ไปดูนะครับอลังการมากนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ เมื่อไปชมภาพปันต่างๆ ตามที่ผมเรียนผู้ชม ที่ Google การันตีของผมใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะแกะด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์แพงๆหายากนะครับผมจะบอกข่าวดีท่านผู้ชมนะครับ ลงถูกที่ถูกจังหวะก็ได้เงินคืนรู้จักมหาเศรษฐีหรือพี่พันที่ไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผู้ชมนำคลิปวิดีโอใน YouTube ผมเป็นนำเสนอนะครับ ผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับ เพราะแต่ละองค์ราคาเป็น สิบ ล้านเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านเป็นพันล้านบางชุดก็มีนะครับนะครับ ท่านก็จะได้เงินนะครับ ลงถูกที่จังหวะได้เงินมหาศาล แล้วข้อสำคัญติดต่อสำเร็จก็ยังได้ร่วมมหากุศลกับผมนะครับ ผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้เงินใช้และได้ร่วมมหากุศลกับผมนะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมว่าภูมิแซ่ตั้งได้ และถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้นะครับ ผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมกันนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ ส่วนเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์องค์นี้ประทานประทานพรถือเจกันแก่ด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติสีแดงกุหลาบเข้มองค์นี้นะสวยมากนะครับนะครับ ผมให้เชิญถูกๆเองนะครับ นะครับ แปดพัน บาทเองนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับ ท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ